สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่เราได้รีวิว Kawasaki Eliminator 400 ไปแล้วครับในสนามพีระ มีหลายคนอยากให้เราเปรียบเทียบสเปคกับตัว Honda Rebel 500 ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งสายตรงของเจ้า มือปราบจอมขบถคันนี้ เนื่องจากรถทั้งสองมีพิกัดที่ไล่ๆกัน รวมไปถึงเป็นรถสไตล์ครุยเซอร์แบบ Mid Control ด้วยกันทั้งคู่ สำหรับตัวรูปลักษณ์นั้น อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าแล้วแต่คนชอบครับ เพราะเรื่องของทรวดทรงสรีระแต่ละคนมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน พร้อมแล้วมาเริ่มกันที่ตัวเครื่องยนต์กันเลย Eliminator จะใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีอัตราส่วนกำลังอัด 11.5 ต่อ 1 ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักครับอยู่ที่ 70 คูณด้วย 51.8 มิลลิเมตร ได้ปริมาตรสุทธิอยู่ที่ 399 ซีซี ฝั่งของ Rebel 500 เป็น 2 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกัน แต่ว่าอัตราส่วนกำลังอัดครับจะอยู่ที่ 10.7 ต่อ 1 ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ 67 คูณด้วย 66.8 มิลลิเมตร ได้ปริมาตรกระบอกสูบสุทธิ 471 ซีซี ในส่วนของพละกำลังสูงสุดครับ รถทั้ง 2 คันนี้มีแรงม้าสูงสุดเท่ากันอยู่ที่ 47 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที ฝั่งของแรงบิดแน่นอนว่า Eliminator มีความจุที่น้อยกว่าครับ จะสามารถรีดแรงบิดออกมาได้ 37 นิวตันที่ 8,000 รอบต่อนาที ขณะที่แรงบิดของ Rebel 500 ที่มีความจุมากกว่า ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 43 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ซึ่งส่วนนี้ครับก็เป็นเพราะว่า Eliminator ใช้เครื่องยนต์ที่รอบจัดกว่า จึงสามารถรีดแรงม้าสูงสุดออกมาได้เท่าๆกับ Rebel 500 ที่เครื่องยนต์เขาจะเป็นสไตล์รอบต่ำ ในส่วนของระบบส่งกำลังครับ รถทั้ง 2 คันใช้เกียร์แบบคลัตช์มือ 6 สปีด ส่งกำลังด้วยโซ่และมาพร้อมระบบ Assist Slipper Clutch เหมือนกัน ฝั่งของตัวระบบกันสะเทือนครับ Eliminator จะใช้โช้คอัพหัวตั้งขนาดแกน 41 มิลลิเมตร มีระยะยุบอยู่ที่ 20 มิล ส่วนทางด้านหลังจะเป็นสวิงอาร์มเหล็กแขนคู่ แล้วก็ทำงานร่วมกับตัวโช้คอัพสปริงคู่ ระยะยุบจะอยู่ที่ 90 มิลลิเมตร ขณะที่ตัว Rebel ครับก็จะเหมือนกันเลย แต่ว่าทางด้านหน้าเนี่ยระยะยุบจะมากกว่าอยู่นิดหน่อย ขยับขึ้นมา 121 มิล แล้วก็ทางด้านหลังครับระยะยุบก็มากกว่า Eliminator อีกเช่นกัน ขึ้นมาอยู่ที่ 96 มิลลิเมตร ด้านระบบเบรก Eliminator ใช้จานดิสเดี่ยวทางด้านหน้าขนาดใบจาน 310 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม Axial 2 pot จากทาง Nissin แล้วก็ด้านหลังครับเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 240 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม 2 pot จาก Nissin เช่นเดียวกัน และมาพร้อมกับตัวระบบ ABS ขณะที่ Rebel ครับด้านหน้าจะเป็นจานดิสเดี่ยว ขนาดใบจานเล็กกว่าอยู่หน่อยครับ ลงมาอยู่ที่ 296 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 2 pot จาก Nissin ซึ่งจะเป็นคนละปั๊มกับตัว Eliminator แล้วก็ด้านหลังครับเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 240 มิลลิเมตรเท่ากัน แต่จะทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot และมาพร้อมกับระบบเบรก ABS เช่นเดียวกัน ในส่วนของชุดล้อและยาง Eliminator จะใช้ล้ออลลอยลาย 10 ก้าน ซึ่งทางด้านหน้าครับจะใช้ไซส์ล้อขอบ 18 นิ้ว รัดด้วยยาง 130/70 ส่วนทางด้านหลังจะเล็กลงมา 2 เบอร์ คืออยู่ที่ 16 นิ้ว รัดด้วยยาง 150/80 ขณะที่ Rebel ครับจะเป็นชุดล้ออลลอยลาย 10 ก้านเหมือนกัน แต่ด้วยรูปทรงของเขาที่เป็นสไตล์แบบ bobber จึงใช้ล้อทั้งด้านหน้าด้านหลังมีขนาดเท่ากันอยู่ที่ 16 นิ้ว ด้านหน้าสวมยางไซส์ 130/90 ด้านหลัง 150/80 ซึ่งจุดนี้การที่ Eliminator ใช้วงล้อด้านหน้าใหญ่กว่าถึง 2 เบอร์ จึงทำให้มันพลิกเลี้ยวได้อย่างคล่องแคล่วมากกว่า แล้วก็ตัวชุดเฟรมครับ รถทั้ง 2 คันจะใช้เฟรมแบบเหล็กท่อทั้งคู่ ซึ่ง Kawasaki จะมีชื่อว่า Steel Trellis แล้วก็ Honda จะใช้ชื่อว่า Diamond Steel มิติตัวรถครับ Kawasaki Eliminator จะมีความยาวที่ยาวกว่าแล้วก็แคบกว่า รวมไปถึงสูงกว่าตัว Rebel 500 เพราะมิติของเขาครับ ยาว 2,250 มิลลิเมตร กว้าง 785 มิลลิเมตร แล้วก็สูง 1,110 มิลลิเมตร ฝั่งของ Rebel ความยาวจะอยู่ที่ 2,206 มิลลิเมตร กว้าง 822 มิลลิเมตร และความสูง 1,093 มิลลิเมตร และด้วยความยาวตัวที่มากกว่าระยะฐานล้อ Eliminator ก็จะยาวกว่าด้วยครับ อยู่ที่ 1,520 มิลลิเมตร Rebel 500 จะสั้นกว่า 30 มิลครับ เหลืออยู่ที่ 1,490 มิลลิเมตร ด้านของมุม rake แล้วก็ระยะ trail ครับ Kawasaki ไม่ได้บอกตัวเลขมา มีเพียงแค่ Honda เท่านั้น Rebel 500 จะมีตัวเลของศาแผงคออยู่ที่ 28 องศาแล้วก็ระยะ trail 110 มิลลิเมตร ต่อกันที่ตัวเลขความสูงเบาะ คาวายังคงสูงกว่าอีกเช่นเดียวกันครับ Eliminator มีความสูง 735 มิลลิเมตร และมีออปชันในส่วนของตัว Low Seat ด้วย Low Seat จะกดลงมาอีก 20 มิล อยู่ที่ 710 มิลลิเมตร มีออปชัน Low Seat แล้ว High Seat ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ขยับสูงขึ้นมาอีก 30 มิลครับ อยู่ที่ 765 มิลลิเมตร Rebel จะเตี้ยกว่าอยู่ที่ 690 มิลลิเมตร จุดนี้เมื่อดูจากตัวเลขแล้ว Rebel 500 จะเป็นมิตรต่อคนสรีระตัวที่ไม่สูงมากนักมากกว่าตัว Eliminator แต่ในทางกลับกันครับ ผมมองว่าถ้านั่งตำแหน่งแฮนด์อะไรพวกนี้ก็จะดูจมๆกว่า Eliminator ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ แล้วแต่คนชื่นชอบอีก เพราะว่าท่านั่งของตัว Eliminator ดูจะใกล้เคียงกับตระกูล Z ที่เป็นโฉม Naked จึงทำให้การ control พลิกรถทำได้ดี ในขณะที่หลายคนมองว่า character ของมันดูจะไม่ใช่ท่านั่งแบบรถ cruiser เลยก็ตาม ขยับมาว่ากันที่ความสูงใต้ท้องรถ Ground Clearance Eliminator จะอยู่ที่ 150 มิลลิเมตร Rebel 500 จะน้อยกว่าครับ อยู่ที่ 136 มิลลิเมตร และต่อกันที่ถังน้ำมัน 2 คันนี้จะมีรูปทรงที่ดูแตกต่างกัน Eliminator จะดูแบนและยาวกว่าครับ ความจุ 13 ลิตร ส่วน Rebel 500 จะดูเฉียงตัด slope มากกว่า ความจุอยู่ที่ 11.2 ลิตร ด้านของน้ำหนักตัวแบบ Wet Weight Eliminator ทำได้ดีกว่าครับ อยู่เพียงแค่ 176 กิโลกรัมเท่านั้น ส่วน Rebel 500 จะขยับขึ้นไป 190 กิโลกรัม รายละเอียดจุดขายอื่นๆ เพิ่มเติมของตัวรถ รถทั้ง 2 คันใช้ระบบไฟส่องสว่างแบบ Full LED รอบคัน แล้วก็ตัวมิเตอร์มาตรวัดครับ เป็นจอถ้วยกลมแสดงผลแบบ Full Digital LCD เหมือนกัน ปิดท้ายกันที่ราคาค่าตัว Eliminator จะแพงกว่าครับ อยู่ที่ 224,900 บาท ฝั่งของ Rebel จะอยู่ที่ 223,800 บาท และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวตัว Eliminator 400 ครับ ก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนเลย สุดท้ายนี้เพื่อนๆมองว่าอย่างไรกันบ้างกับสเปคของรถทั้ง 2 คันนี้ ชอบคันไหนมากกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์ให้พวกเรารับรู้กันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วย วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX